ครับไทยนะครับ Richy Tiger ครับ ตอนนี้ไทยเป็นเจ้าของร้านทำผม แล้วก็เป็น hair stylist อยู่ที่ Richy Tiger Hair ครับ ไทยย้ายร้านทำผมของไทยมาไว้ที่บ้านที่โครงการเอเรนบางนาได้ประมาณ สาม เดือนแล้วครับ ก่อนอื่นก็คือไทยเริ่มจากการซื้อบ้านก่อน แล้วเรามองว่าที่บ้านเนี่ย space มันค่อนข้างทำมาดี แล้วอย่างหนึ่งคือเราอยากจะมอบประสบการณ์ที่มันเหนือระดับให้กับลูกค้าในการที่ได้มาทำผมในบ้านของ hair stylist ที่เอเรนบางนา มันมี inspire จากตัวเองตอนเด็กๆ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นเด็กที่หน้าตาดี ไม่ได้เป็นเด็กที่รู้สึกว่าเราแต่งตัวดี ไม่ได้มีคนคอยแนะนำไม่ได้มีคนคอยบอกว่าทำแบบนี้สิแล้วมันจะสวยหรือมันจะดูดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า ถ้าวันหนึ่งเราเรามีโอกาสในการที่จะส่งความมั่นใจความสวยอะไรเงี้ยให้กับคนอื่นเราก็อยากจะทำก็เลยเลือกทำผมอะครับ คือเราชอบที่อยากจะเห็นผู้หญิงมีความมั่นใจแล้วก็สวย แล้วเรามองว่าตัวการทำผมเนี่ยมันเป็นการส่งต่อความมั่นใจให้กับผู้หญิงที่เห็นได้เป็นรูปธรรมมากที่สุด คือเราเคยโดนสบประมาทไว้ว่าเราเป็นช่างทำผมไม่ได้หรอก เพียงแค่เราเปิดร้านแล้วเราไม่มีความรู้ ก็เลยเป็นช่างทำผม ก็เลยไปเรียน แล้วก็ ทำได้ รู้สึกว่าการที่คนคนหนึ่งเขามาหาไทยเพื่อมาใช้บริการกับไทยเนี่ย เขาจะต้องได้อะไรที่มากกว่าการทำผมกลับไป แล้วบวกกับว่าไทยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ perfectionist ที่ไม่สามารถปล่อยวางงานได้เลย การรับลูกค้าที่มากกว่า สอง คนต่อวันเนี่ย มันเลยทำให้เราค่อนข้างหลุดโฟกัส แล้วเรารู้สึกไม่มีความสุข แต่พอลูกค้าที่มันมีปริมาณน้อยลงในแต่ละวันหรือในแต่ละรอบเนี่ย มันทำให้เราผลงานมันก็ออกมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซาลอนของไทยเนาะ ไทยเลือกใช้ product ที่มีสัญลักษณ์ cruelty free เกือบจะทั้งหมด ไทยจะใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งเขาเนี่ยเอาขยะในทะเลครับที่ที่ทุกคนทิ้งขยะลงไปในทะเลกลับขึ้นมาใหม่ เพื่อมาย่อยเป็นเมล็ดพลาสติก แล้วรีไซเคิลกลับขึ้นมาเป็น packaging เอากลับมาใช้ มันก็เลยกลายเป็นคุณลดขยะทั่วทั้งโลกเพื่อผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบน้อยชิ้นนะหรือเฟอร์นิเจอร์ใดๆก็ตามเนี่ยจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ได้จากสัตว์เลย อย่างเฟอร์นิเจอร์ในร้านของเราส่วนใหญ่จะเลือกเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้หรือผ้าอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเราไม่อยากใช้เฟอร์นิเจอร์ที่ได้จากขนสัตว์ หรือแม้กระทั่งว่าแบบตัวเก้าอี้ที่ไทยนั่งอยู่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยก็จะเป็นหนังเสมือนที่เป็นหนังที่เรียกว่า nappa คล้ายกับเบาะรถยนต์ ไทยรู้สึกว่านี่คือแบบมินิมอลของไทย แล้วยังได้ความ sustainable ทุกๆ detail ที่เราใส่ลงไป มันมีเรื่องราว มันมีที่มาที่ไป ทุกๆคนสัมผัสได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในความตั้งใจของเรา และสิ่งที่เราพยายามจะสื่อสาร เราก็เลยเริ่มเริ่มต้นจากตัวเราก่อนในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเลือกใช้ Product ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า Sustainable ต่างๆ หรือ Eco Friendly เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม มันไม่ใช่ Trend อีกต่อไป มันคือพื้นฐานของมนุษย์อย่างเรา วันนี้ไทยเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีชื่อประมาณหนึ่ง แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากใช้ชื่อเสียงของเราสื่อสารให้มันเกิดประโยชน์ เราไม่ได้เราไม่ได้อยากแบบเกิดมาและตายไปแบบไม่มีคนจดจำ เราอยากให้แบบเราเกิดมาและตายไป แต่เรายังทิ้งความดีไว้บนโลกนี้อยู่ เรายังมีคนพูดถึงเราอยู่ว่า เอ้ยวันหนึ่งคนที่ชื่อไทยเนี่ยได้แบบช่วยรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย ให้รู้ว่าไอ้คำพูดเนี่ยมันเชยนะว่าถ้าเธอทำได้คุณก็ทำได้แต่มันคือเรื่องจริง ไม่ว่าเธอจะพูดครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยมันก็ยังคือเรื่องจริง